ชื่อยาว <laughs>
วอแหวนนอหนูค่ะเป็นอะไร
เนวิจิตานาวิจิตกรรมถูกไหมครับถูกไหม
เป็นนอหนูค่ะ
ฮะ
วอแหวนตัวนี้ใช่ค่ะ นานิ นานิ
อ๋อนานิดใช่ไหมอ๋อ นานิจิตะ อย่างนี้เหรอ
นา
นะมันก็จะเป็นรูปนี้นะ นะเอวะเห็นไหม แล้วก็ อิจิตะ อิจิตะแล้วก็ อนะอนานิจิตะ เออ เห็นไหม อิจิตะก็ปรารถนานะเอวะหาไม่ได้ อนานิจิตะ ไม่ไม่ปรารถนา ก็ไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้ก็นะอีกแล้วก็อนิจิตะอีกตัวเนี้ย มันซ้อนๆกันอยู่นะครับ นะ อนิจิตะ ก็แปลงนะเป็นอันไปก็เป็นอนา นะตัวนี้ก็ทำส่วนที่กัน นะเอวะอิจิตะ
เอวะแปลว่าหาไม่ได้
ครับครับอ่าไม่ใช่ดินะแปลว่าหาไม่ได้เอวะ นั่นเทียวใช่ เนวะนะเจวะจะนะครับ คือเป็นคล้ายๆเป็นโยคประโยคเออเขาเรียกว่าอะไรประโยคอะไร คือคือเวลาทำอ่ะเขาจะเขียนอย่างเงี้ย นะ เนวะนะเจวะจะอย่างเงี้ย เช่นปุริโสเจวะ อิทธิจะ คามัง คัจฉันติอะไรเงี้ยนะ บุรุษด้วยนั่นเทียว อันว่าอันว่าผู้หญิงด้วยคัจฉันติย่อมไปคามังสู่หมู่บ้านอย่างเงี้ยเจวะจะ เนวะนะ ถ้าปฏิเสธก็ นะนะเอวะ คัจฉันติย่อมไม่ไปนั่นเทียว แล้วก็นะคัจฉันติย่อมไม่ไปอย่างเงี้ย ก็เป็นคำปฏิเสธไป เนวะนะ เนวะ นะเจวะจะ จะก็แปลว่าด้วยเอวะก็นั่นเทียวด้วยนั่นเทียวบุรุษด้วยนั่นเทียว อันว่า นางสาวน้อยด้วยคัจฉันติย่อมไปอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะการเขียนเขียนหนังสือนะฮะ เจวะจะเนวนะ สมมตินะ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย อันว่าบุรุษด้วยนั่นเทียวอันว่าหญิงด้วยคัจฉันติย่อมไปคามังสู่หมู่บ้านอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างสั้นๆแต่จริงๆเขาใช้ประโยคยาวๆก็มี อันว่าบุรุษด้วยนั่นเทียวอันว่า ผู้หญิงด้วยนั่นด้วยนะย่อมไปสู่หมู่บ้าน อย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนอาจารย์สอนไว้มีอาจว่าไปย่อมมีอาจว่ารู้เป็นไปและอะไรอีก
นะ อ๋อถึงอ่ะ
ถึง
ครับครับ
มีสี่อัต
ครับถ้าที่มีอาจว่าไป ย่อมมีอาจว่ารู้เป็นไปแล้วก็ถึงครับครับ นะครับอุทาหรณ์ว่าคามังคัจฉันโตรุกขมูลังอุปาคามิเนี่ย ความตั้งใจจริงๆนะคือต้องการจะไปหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีมีรุกขมูลังเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเนี่ยเนวิชิตานันนิสิตกรรม จะเป็นกรรมที่ปรารถนาก็ไม่ใช่ไม่ปรารถนาก็ไม่ใช่นะครับ ก็เลยเป็นประเภทที่สามไป นะครับ ก็หมดนะฮะกรรมสามประเภทนี้ก็ไม่ไม่ไม่ยากแก่การเข้าใจนะครับอิชิตกรรมกรรมที่ถูกปรารถนา อนิชิตกรรมกรรมที่ไม่ถูกปรารถนา เนวิชิตานานิชิตกรรมกรรมที่ปรารถนาก็ไม่ใช่ไม่ปรารถนาก็ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นกลางๆอยู่เงี้ย
เหมือนแบบว่าเจอแล้วก็เลยบังเอิญไปนะ
ครับ
ทำอย่าง
บังเอิญได้แวะเข้าไป แวะ นะภาษาไทยเขาห้ามห้ามว่าแวะนะครับมันก็จะไม่ <laughs> สมมติจะไปหาหาจะไปที่สมมติว่าไปที่จังหวัดเลยอย่างเงี้ย แล้วมีเพื่อนอยู่ที่อุดรเนี่ยผมไปจังหวัดเลยเลยแวะมาที่อุดร <laughs> คนที่คนที่เขาบอกว่าแวะมาเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ไม่เต็มใจไม่ไม่เต็มใจมาอย่างเงี้ยนะนะครับสำนองนั้นนะครับ <laughs> ห้ามบอกว่าแวะบอกว่าผม นะในหมดนะกรรมสามประเภท อันนี้ก็ควรจำนะครับนะควรจำ กรรมสองประเภทคือ การิตกรรมกับธาตุกรรมก็ควรจำนะครับกรรมสองประเภทคือปกติกรรมกับวิกติกรรมก็ควรจำนะ อันไหนเป็นอันไหนนะครับ แล้วก็กรรมสองประเภทหลายอย่าง ประธานกรรมประธานกรรมนั่นก็เหมือนกันจำนะครับ ต่อไปกรรมสามประเภท ยังอยู่ยังอยู่ในทุติยาวิภัตติอยู่นะครับ ซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะเนี่ยยังอยู่ในนี้อยู่ ต่อไปกรรมสามประเภทอีกในหนึ่งกรรมมีสามประเภทคือนิพพติกรรมวิกติกรรมแล้วก็มีมีสองอย่างนะ ไหนสองสาม อ่าสามปฏิกรรมนะครับ นิพพติกรรมหมายถึงกรรมประเภทหนึ่งซึ่งเป็นกรรมใหม่ที่สำเร็จเป็นตัวตนเพราะอำนาจของกิริยาบางอย่าง นิพพติแปลว่าสำเร็จนะครับ นะ ที่มันสำเร็จขึ้นมาที่มันเกิดก็ได้สำเร็จก็ได้นิพพติเนี่ย สำเร็จหรือบังเกิดเกิด
เหมือนเหมือนคำว่านิพพานบท
ครับครับ ประมาณนั้นคือคือมันเป็นบทสำเร็จนะครับ กรรมที่มันให้สำเร็จมาตัวอย่างเช่นมาตาปุตตังวิชายิ มาตาว่ามารดาวิชายิคลอดแล้วนะปุตตังซึ่งบุตรนะ ในที่นี้คำว่าปุตตังเรียกว่านิพพตินิพพติกรรม คือ คือแม่ เกิดลูกขึ้นมาเนี่ยก็ได้ให้สำเร็จขึ้นมาใช่ไหม นะครับ เนี่ยเป็นนิพพติกรรมนะครับปุตตังเป็นนิพพติกรรม คือทำให้บังเกิดขึ้นมานะได้คนมาอีกคนหนึ่ง ทำมาสองคนกับฝาแฝดไปอย่างเงี้ย ต่อไปนะสองวิกติกรรมหมายถึงกรรมประเภทหนึ่งที่แปรสภาพหรือแปรรูปมาจากปกติกรรม ด้วยอำนาจของกิริยาบางอย่าง ของของไอ้กระธาตุนั่นแหละนะครับเช่น สุวรรณังกัตตกังกโรตินะโสบุคคลว่าบุคคลนั้นกโรติย่อมกระทำสุวรรณังซึ่งทองคำกัตตกังให้เป็นกำไล บทว่ากัตตกังให้เป็นกำไรเรียกว่าวิกติกรรม อันนี้ก็ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับคือกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อันนี้ใช้กระกระธาตุอยู่เหรอ
กระธาตุอยู่ฮะ กระธาตุอยู่นะ สุวรรณังก็เป็นปกติกรรมกัตตกังก็เป็นวิกติกรรมนั่นเองนะครับเข้ากับกระธาตุ ส่วนวิชายิมันจากมาจากวิบทหน้าชนะธาตุนะฮะชนะธาตุชนะเนในการเกิดแล้วก็อีอชัตนีนะตรงนี้วิชายิแปลว่าคลอดแล้ว อีอชัตนีนะอีอุงโอตถะอิงมหาใช่ไหมอีตัวนั้นอะรัสอีเป็นอีด้วยกัวจิธาตุสูตรด้วยมหาสูตรนะฮะก็เป็นเป็นอี ส่วนไอ ที่เป็นสระอานะก็คือเอานะเป็นเป็นเอานะเป็นนะเป็นอานะครับ ด้วย ชนาทินมา โยคะวิภาคะในสูตรชนาทินมาติมหิจะนะครับ เพราะว่าตามปกติด้วยสูตรโดยตรงเนี่ยในพ่อตะปัจจัยในพ่อติปัจจัยถึงจะเอานะของชนะธาตุเนี่ยเป็นอาเช่นชาโตชาติเห็นไหม แต่แต่เพราะมันเป็นกิริยาขยาดคืออีชัตนีเนี่ย ท่านก็เลยเอาแค่ครึ่งเดียวเขาเรียกว่าทวิทากนะโยไคภาคะก็แบ่งไปแบ่งสูตรเนี่ยชนาทินมาติมหิก็ตัดบอกว่าชนาทินมาชนาทินมาแล้วก็ โยไคภาคะเลยอย่างเงี้ยนะ
แล้วอีเป็นอีกสูตรหนึ่ง
รัศอีเป็นอีกครับด้วยด้วยกัวจิธาตุสูตร นะวิชายินะฮะคลอดแล้วนะครับ วิบุพะ ชนะธาตุ ชนะเนในการเกิด แล้วก็อีนะยะปัจจัยอี อีอชัตนี นะอชัตนีพัด แล้วก็อันนี้ลบสลายสุทธาไปนะ ก็แปลงเลยนะฮะ แปลงนะ เป็น เป็น อา ด้วย ชนา คี คีนามา ทวิทา กรณะ โยคะวิภาคะ ด้วย ทวิทากรณะโยคะวิภาคะในสูตร ชนา ทินะมา ติมหิ จะใช่ไหม ชนาทินะมาติมหิจะนะสูตรนั้นนะ เพราะว่าสูตรเนี้ยเราจะแบ่งครึ่งใช่ไหมไม่ตัดไม่เอาตรงเนี้ยติมหิจะไม่เอาเอาเฉพาะทีนะมาให้นั่นเอง ก็เราแบ่งครึ่ง ก็เป็นชาละวิชายะยะปัจจัยแล้วอีรัสอีเป็นอีนะรัสอีเป็นอีด้วยกฎเจตสุด ด้วยมหาสูตรนะฮะกวจิ กวจิธาตุ เขียนย่อๆอย่างเงี้ย คือมันสูตรยาวกวจิธาตุ ก็เป็นวิชายิแปลว่าคลอดคลอดคลอดแล้ว เกิดแล้วนั่นแหละ ถ้าเป็น ราชาศัพท์ก็ประสูติแล้วนะครับ
ถ้าเป็น ตัวอื่นที่ไม่ใช่คลอดอะค่ะที่ใช้ในชาของของ นิพพาติกรรมเนี่ย
อะไรนะฮะ
ถ้ามีตัวอื่นที่ไม่ใช่เรื่องคลอด
อ๋อเรื่องคลอดใช่ไหมอ๋อบังเกิด
ออกลูก
อ๋อครับ
อย่างผลไม้ออกลูก ได้ไหม
อ่าที่มันทำให้เกิดมา ได้ได้ครับ ด้วยที่มันเกิดมาได้
ลูกมันออกเป็นรวง
ครับ ที่มันแปลที่มันทำให้มันบังเกิดขึ้นมานั่นแหละที่มันสำเร็จขึ้นมาอ่าได้ครับ อย่างนั้นนะ ท่านก็ยกตัวอย่างอีกนะครับเช่น เช่นอาหารเห็นไหม เออเนี่ยมีนะฮะตัวเนี้ยมี เดี๋ยวจะแบ่งประเภทไปข้างล่างนะครับคืออาหารทำให้เกิดความสุขเนี่ย อาหารทำให้เกิดความสุขบุญทำให้เกิดความสุขเนี่ยนะครับเนี่ยมันทำให้เกิดได้ อาหารทำให้เกิดความสุขเห็นไหมบุญทำให้เกิดความสุขเนี่ย นะครับข้างล่างเนี่ยจะมีนะ ต่อไปประเภทที่สามคือปฏิกรรมนะครับปฏิกรรมคือกรรมที่ถูกถึงนะฮะ หมายถึงกรรมประเภทหนึ่งซึ่งเป็นจุดหมายของกิริยาบางอย่าง คือกรรมที่ถูกถึงนั่นแหละปฏิตัวเนี้ยปทธาตุนะครับ ติปัจจัยนะ ปทคติมหิในการไปใช่ไหม ธาตุที่ไม่ไม่อาจว่าไปเนี่ยก็ไม่อาจว่ารู้เป็นไปแล้วก็ถึงเพราะนั้นก็ตัวนี้ <laughs> ปฏิแปลว่าถึงนะ ถ้าเป็นสัมปติก็แปลว่าถึงพร้อมแล้วถึงพร้อมนะ สัมปัตโตถึงพร้อมแล้วเนี่ยนะสัมปัตตะเนี่ยนะแปลว่าถึงพร้อมแล้ว นะครับ พวกนั้นก็มาจากปัทธาติปัจจัยใช่ไหม ลบทะที่สุธาลบทะที่สุธาไปแล้วก็ตะทเววะขึ้นมาก็เป็นปฏิปฏิกรรมกรรมที่ถูกถึง ตัวอย่างเช่นพุทธังวันทตินะ ปุคโลนว่าบุคคลวันทติย่อมย่อมไหว้พุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า บทว่าพุทธังเนี่ยเป็นปฏิกรรมกรรมที่ถูกถึงนะครับ กรรมที่ถูกคนไหว้ถึงนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็ถูกถึงบ้าง หรือคามังคัจติย่อมไปสู่หมู่บ้านเนี่ยคามังนั่นก็ถือแปลว่าถูกถึงเหมือนกันใช่ไหม ไปไปสู่บ้านไปสู่วิหารไปสู่ถนนอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดนะครับที่ถูกถึงนะ นะ ส่วนวิกติกรรมเนี่ยคงไม่มีปัญหานะกรรมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนที่เป็นกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าวิกติกรรม กรรมตัวไหนที่ถูกถึงเช่น พระพุทธเจ้า พระพุทธ พระพุทธเจ้าถูกกราบไหว้อย่างเงี้ยก็ถูกถึงอย่างเงี้ย อาทิตย์จังปัสสติย่อมเห็นซึ่งพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็ถูกถึงอย่างเงี้ยนะถูกถึงด้วยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนแบบอาจารย์คะแล้ว ถึงไตรสรณคมว่ายังไง ไตรสรณคมพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ใช่ครับ ก็ก็ได้ครับตัวนั้นก็ถูกถึงเหมือนกัน ก็จัดเป็นประเภทปฏิกรรมเหมือนกันกรรมที่ถูกถึงถูกยึดถือถูกเข้าถึงถูก เอาเป็นที่พึ่ง
มันทั้งเป็นรูปธรรมอย่างเช่นสถานที่หรือว่าเป็นนามธรรมก็ได้
ครับครับใช้ได้ทั้งสองฮะ ส่วนนี้พัติกรรมก็กรรมที่ถูกให้บังเกิดขึ้นหรือให้สำเร็จขึ้นนะเช่น มารดาคลอดคลอดลูก อาหารทำให้เกิดความสุขทำบุญแล้วเกิดความสุขอย่างเงี้ยคำว่าสุขขังสุขขังตรงนั้นก็ ก็เป็น เป็นนิพพติกรรมเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าทางดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าโดยมากก็เอาทางทางที่ดีๆนั่นแหละนะ วิกติกรรมกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงปฏิกรรมกรรมที่ถูกถึง นะ ถูกถึงทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรมนะครับ ทางกายก็ดีทางใจก็ดี ต่อมานะฮะท่านแบ่งนิพพติกรรมเนี่ยนิพพติกรรมนะครับนิพพติกรรมแบ่งเป็นสองอย่างคือ สันตะชนะนะนิพพติกรรมแล้วก็อสันตะชนะนะนิพพติกรรม นะครับ สันตะเนี่ยแปลว่ามีอยู่เป็นอยู่นะครับ ชนะนะก็รู้นะรู้ว่ามีอยู่เป็นอยู่ นะนิพพติกรรมที่เป็นรูปธรรมมีตัวตนปรากฏอยู่หรือเห็นเห็นอยู่นะครับที่มีอยู่ ที่เป็น รูปธรรม ตัวอย่างเช่นมาตาปุตตังวิชายิ มารดาคลอดแล้วซึ่งบุตร คำว่าปุตตังเป็นนิพพติกรรมที่มีตัวตนปรากฏหรือเป็นกรรมประเภทรูปธรรมใช่ไหม นะครับ สันตะสันติเนี่ยแปลว่ามีอยู่นะสันตะเนี่ย ข้อสองก็อสันตะชนะนะนิพพัตนิพพัตติกรรมนิพพัตติกรรมที่เป็นนามธรรมซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่มีตัวตนปรากฏอสันตะก็ว่าไม่มีอยู่นะครับ นิพพัตติกรรมที่ให้เกิดการไม่มีอยู่ตัวอย่างเช่นปุญญังสุขขังชเนติ ปุญญังอันว่าบุญสุขขังยังความสุขชเนติย่อมให้เกิดชเนตินี่มาจากชนะธาตุชนะเนในการเกิดนะครับแล้วก็เน เนการิตะปัจจัยนะแล้วก็ติวิภัตนะครับเพราะนั้นจะแปลว่ายังใช่ไหม สุขขังยังความสุขชเนติย่อมให้เกิด นะสุขขังเนี่ยจัดเป็นประเภทนิพพัตตินิพพัตติกรรม นะครับที่ไม่มีตัวตนปรากฏหรือเป็นกรรมประเภทนามธรรม นะครับสุขขังก็ดี บุญยังก็ดีเนี่ยบุญเนี่ยนะครับที่ก็ก็เป็นนามธรรมนะมองไม่เห็น นะ ก็หมดนะตรงนี้ ต่อไปนิพพัตติกรรมอีกประเภทหนึ่งนะครับแบ่งไปอีกอีกสองสองประเภท อีกชนิดหนึ่งก็คือวิชมานะปกตินิพพัตติกรรม กับอวิชมานะปกตินิพพัตติกรรม ก็เหมือนกับตัวนี้แหละ คืออสันตะชนะนะเนี่ยนะ สันตะชนะนะกับอสันตะชนะนะนั่นแหละอันเดียวกัน วิชมะวิชมานะปกตินิพพัตติกรรมนิพพัตติกรรมกรรมที่ให้บังเกิดที่มีปกติมีอยู่ หรือที่เป็นรูปธรรมได้แก่สันตะชนะนะนิพพัตติกรรม ก็อย่างเช่น มาตาปุตตังวิชายินะครับ ส่วนอวิชานะปกตินิพพัตติกรรมนิพพัตติกรรมกรรมที่ให้บังเกิดที่ มีปกติไม่ไม่มีอยู่ หรือไม่เห็น หรือเป็นนามธรรมอย่างเช่นปุญญังสุขขัง